กำลังสีเขาไปอุบลเนาะทุกคน หลังจากมาแต่ด่านช่องเม็กเนาะ อยู่ในรถเมล์เนาะ จะได้เมาวะ อ้าว เมาเลย
เอา เปิดตาต่อบ่ได้
กำลังลงคลิปเนาะ ต่อ อี พี สองเนาะ อี พี หนึ่งนะ อี พี สอง พอกันเนาะทุกคน อยู่กรุงเทพฯเนี่ย พวกหมอชิด เมาอะ เมาเลย
แม่ขาวกับลา
มีอยู่
บ่
ยินหัวเนาะ นั่งรถมีวินหัวมันมันโยกทุกคน มันโยกไปโยกมา
เปิดแอร์
บรรยากาศโคตรงามเลย เด้ สูงอยู่ในขี่รถมีสองสันเนาะ สามคนพันเจ็ดร้อยเนาะทุกคนเลย มันขึ้นนะเนาะ พอน้องไปเฮ็ดคลิปเป็น อี พี สองเด้อทุกคน อี พี อี พี แรกกำลังโหลดสิลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่ก็เป็นรถเที่ยว แถวนี้คนบ้านหลายอีหลีเจ้ะ บ่มีไปนั่ง สายบ่ เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่ หมอชิตพุ่นเนาะทุกคนตอนน้องสิอัปเดต ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวจะให้พี่เคยมารับเนาะอยู่หมอชิต พี่เคยกับพี่สาวเนาะ พี่สาวเอาแฟนคนไทยเนาะทุกคน น้องเป็นพี่เคยเนาะ สิไปผูกแขนหลาน บ่ได้ไปเที่ยวเนาะทุกคน ไปแต่ก็กลับ ประมาณสิบกว่าวันนี่แหละ บรรยากาศ ทางไปอุบล โอ้สายหมอกหมอกหมอก หมอกเป็นหมอกปวด ข้างหน้าทุกคน เต็ม งามเลยนะ เขียวต่างกันเนาะมันบ่แห้งเนาะมีน้ำเนี่ย
จากน้ำนะเว้ย
อยากจะ เขียวงามดี คือความสูงรถเมื่อกี้ ต่างกันเลย สองสาม แม่ มาแรงมา บี เอ็ม เขียวงามเนาะทางฝั่งไทยเนาะ ทางฝั่งลาวแห้ง ทางเขียวงาม เป็นน้ำอิหยัง ทางนี่เขียวเลย ฝนตกบ่ทาง ทางบ้านแห้งเลย บ่เขียวคือกัน เขียวเลย นั่งรถกรุงเทพ กรุงเทพอุบลเนาะทุกคน กรุงเทพอุบล สองเมกมา คือพี่ กำลังแบเข้าห้องน้ำเนาะ เพิ่นพาเข้าห้องน้ำ อยู่อิหยังวะ อ่าจังหวัดเนี่ย
ห้วยทับทันครับจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ
อำเภอห้วยทับทัน
อยู่ศรีสะเกษ ยังอีกไกลเนาะทุกคน หอดมาสิค่ะ เฟอบ่มีมีแต่ก๋วยเตี๋ยว
โอ้
นี่ห้องน้ำอยู่ทางหลัง เนี่ย ไป พวกผักกำลังลงผักเข้าห้องน้ำ
ส่องได้
อ่ะ
พี่ส่องไหม
บ่าวหนอม
บ่าวนอม
แม่น พิมพ์เขาเห็นหมด
ภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทย ลองพิมพ์เขาเบิ่งขึ้นไปเทิงเลยสิบอก โอเค เดี๋ยวว่าน้องเข้าห้องน้ำก่อนเนาะทุกคน ปิ้งไก่ซื้อปิ้งไก่ ใส่เงินเป็ดบ่ ลองมึงเงินไก่ นี่เอาแบบข้าวซ้ำหน่อยเลย
ทอนสี่สิบ
ข้อยบ่กินน้ำนะกิน
เลือกได้จ้า
บ่
สี่สิบบาทจ้าข้าวเหนียวสิบบาท
เอา
ก็เอา
เอานี่เอาเงินหน่อยนี่
เอาสี่สิบบาท ค่ะค่ะ สี่สิบบาทค่ะ เขาเท่าไหร่ เอ๊ะเท่าไหร่คะ สี่สิบบาท
ใช้แบงค์หา
เอาข้าวเหนียวป่ะคะข้าวเหนียว
เอาแบงค์ห้าสิบเดี๋ยวขอให้
ข้าวเหนียวจะห่อค่ะ
จ่ายแบงค์ห้าสิบ
ห่อสิบบาท
เท่าไหร่น่ะ
ตัวนี้สี่สิบค่ะ
สี่สิบพอดีคนเดียว
ข้าวเหนียวเหรอคะ
เอาเข่าป่ะ เอานี่ก็ได้เอาแบงค์ดอยเอาแบงค์มา
เอาแบ่งนั้นมา ข้าวเหนียวใส่ค่ะข้าวเหนียว เอาแบ่งนั้นมาเอาแบ่ง
แบงค์ห้าสิบโอเค
ข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ
เอาข้าวเหนียวสามสิบบาทครับ
ข้าวเหนียวสามสิบ
เบิดแล้ว เหลืออยู่แบ่งเดียว
แบ่งแบ่ง
เอาน้ำไหมล่ะ
เย็บแพงมีบ่แบ่งยี่สิบมีบ่
ร้อยหนึ่งจะสองห่อกินข้าวเหนียวด้านจ้า
เขาอีกสิบบาทไหนเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวปอกให้ก็ได้
แบงค์ร้อย
เดี๋ยวอีกสิบบาทค่ะ
แซ่บแต่นิ่มอ่อนจะไม่ค่อยหวาน
ค่ะ
ไป โอเคเอาขึ้นไป
เป็นเจ็ดสิบบาท ข้าวเหนียวจะบาท
เดี๋ยวก็ถามเงินทอนหรอกขึ้นเนาะ ปิ้งไก่ อยู่จังหวัดยังวะ
คนหนึ่งคนหนึ่ง
โอ้มี โอเคเถิกๆไป
รอก่อนยี่สิบบาทหาเงินเงินก่อน
แม่นเหรอ
ยี่สิบห้าจ้ะ
เป็นรถกรุงเทพโอวนเนาะ สองมิตร บ่แม่นกรุงเทพปากเซเนาะทุกคน แต่ว่า คือบ่เห็นว่าหมอสิทธิ์นะหมอหมอสี่หยัง ไป ขึ้นเทิงก่อน ไปกินเทิงกินโนดพวกเจ้าเขาบ่กินหรอกกินหรอก ไป กำลังขึ้นเนาะ เฮ้ย ไปเดี๋ยวว่าน้องขึ้นไปเทิงกันเนาะทุกคน กำลังขึ้นเทิงรถ
เอาละเอาเงินไปเติมไปกิน
ซื้อ
โอเคค่ะอืมพ่อแม่
ใหญ่ใส่ก็ได้
ได้
ได้
นอนเอา
ได้ซื้อ บอก เดี๋ยวไปพอกันอยู่หมอสิทธิ์นะทุกคน เขามีเอียงกับคูปองนะ แดกอาหารนะ
เลี้ยงไหน
ลองเลย
แดกเลย
ของแดงของแดง ของแดง เอาไหม เอาก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูสับ เยื่อหมูอ่อน
ผัดกะเพราไข่ดาว
สั่งเลย เงินเจียวอยู่กันบ่ อ๋อเจ๊งเลย เอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อ
เนื้อ
เอาเส้นอะไรจ๊ะ
เส้นเล็ก เจ๊ คูปอง บ่เคยใส่ บ่เคยขึ้นรถทัวร์เลยเทื่อ ขึ้นแต่รถส่วนตัว โอ้มีคูปอง เขาใส่จังได๋หรอ ใส่บ่เป็น กินก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน เอ๊ะแม่ใส่คูปองหยังแหละ โอ้โหบ่เคยนั่งรถทัวร์จักเทื่อเนาะ ใส่คูปองเข้ามาแล้วก็แลกซื้อนะ คือบ่กินฟรี เป็นส่วนลดซื่อๆ คุ้มอยู่บ่ กำลังเนาะฮอดหนองคาย แม่นบ่ อีกสองชั่วโมงก็ฮอดหมอชิตเนาะทุกคนแล้วก็ให้พี่เขยมารับเนาะ ไป บ้านต่อที่พักหั้นแหละเนาะ ดีใจบ่ เจอลูกเขยครั้งแรกบ่ เจอลูกเขยครั้งแรกบ่ เจอลูกเขยครั้งแรกนะ ถามเบิ่ง เฮ็ดเป็นกั้นเอาไว้เนาะ เป็นกระจก ที่เฮ็ดเป็นกระจกกั้นไว้ เบิ่ง รถรับอาหาร เดี๋ยวพ้อกันอยู่หมอชิตพู้นแหละเนาะทุกคน เดี๋ยวบ่าวหนอมขออนุญาตกินข้าวก่อนกินก๋วยเตี๋ยวก่อน บ่าวหนอมก็ฮอดแล้ว ด่านไทยใกล้บ่ได้เนาะมันสิติดแดง แม่ก็เข้าอาบน้ำแล้วเนาะ ให้พี่สาวเนาะสบายดีแหน่ติ <laughs> สิปิดคลิปนี่ พี่สาวกับพี่เขยเนาะ เป็นครัว เอาเพชรเอาเพชร บ่าวหนอมกำลังสิลงคลิปแหละจักหน่อยเนาะทุกคน เด็กน้อย ลูกลูก ผู้นี้สิมาอยู่ไทย
บ่อยู่
อยู่ คลิปนี้ก็สิขอตัวลาเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหนอมเนาะไว้เจอกัน อี พี สองเนาะ อี พี สาม บ๊ายบายคนอื่นอื่นเจอกันบ่าวหนอมก็สินอนพักเนาะเมื่อยนั่งรถไกลหลายเนาะทุกคนสิได้นอนเนาะมีสุขภาพไปบ๊ายบายอย่าลืมฝากเบิ่งโฆษณาให้บ่าวหนอมเด้อทุกคนเนาะฝากให้กำลังใจเนาะบ่าวหนอมก็มาพาแม่มาเนาะธุระเนาะทุกคนมาเวียกมางานเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะไป